snook kids คณิตศาสตร์
เข้าสู่รายการสอนคณิตศาสตร์ EP ที่ 15 คราวที่แล้วครับผมได้สอนเกี่ยวกับสูตรการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมไปเป็นไงฮะไม่ยากเลยใช่ไหมครับผม ว่าสูตรการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมเนี่ยมันเป็นอะไรบ้างถ้าใครยังจำไม่ได้ย้อนกลับไปดูได้ครับผม แต่ว่าวันนี้ผมจะมาสอนเกี่ยวกับสูตรการหาปริมาตรของรูปทรงเรขาคณิตต่างๆ แต่ว่าสูตรการหาปริมาตรของรูปทรงเรขาคณิตต่างๆเนี่ยมันมีอะไรบ้าง อย่างเช่น ข้อ 1 ทรงลูกบาศก์สูตรคือ ด้านยกกำลังสามนั่นเอง ต่อไป ทรงสี่เหลี่ยมมุมฉาก สูตรคือ กว้างคูณยาวคูณสูง ต่อไปทรงกลมสูตรคือเศษ4ส่วน3พาย r กำลัง3 4ทรงกระบอกสูตรคือพาย r กำลัง2 h h แทนความสูงครับ 5ทรงกรวย สูตรคือเศษ1ส่วน3พาย r กำลัง2 h 6ทรงปริซึมสูตรคือ พื้นที่ฐานคูณสูง และสุดท้ายทรงพีระมิดสูตรคือ1เศษ1ส่วน3คูณพื้นที่ฐานคูณสูงนั่นเองแค่นี้นี่แหละคือสูตรการหาปริมาตรของรูปทรงเรขาคณิตต่างๆครับ แล้ววันนี้ผมจะมาสรุปทั้ง 15 EP ที่ผมได้สอนไปนะครับ เกี่ยวกับคณิตศาสตร์ EP แรก Geometric Shape หรือว่ารูปทรงเรขาคณิตก็คือ ผมได้อธิบายเกี่ยวกับรูปร่าง รูปทรง เส้น มุม สามารถย้อนกลับไปดูได้ EP ที่ 2 การบวกเลขเรียงกันสี่จำนวนจำเทคนิคได้ไหมครับ เทคนิคคือ 1คำตอบหน้าคือตัวที่ 5 2คำตอบท้ายลงท้ายด้วย 5 เสมอ EP ที่ 3 เรื่องน่ารู้ของเลข0ก็คือนอกจากจะไม่มีค่าแล้วแต่มันมีความรู้อะไรบ้าง สามารถย้อนกลับไปดูได้ EP ที่ 4 สูตรการหาความน่าจะเป็น สูตรคืออะไรสามารถย้อนกลับไปดูได้ 5. การบวกเลขเรียงกันเทคนิคที่ 1 เทคนิคคือ 1. จับคู่หลังบวกหน้า 2. หาจำนวนคู่หลังลบหน้าบวก2หาร4 3. คำตอบคือ เอาเทคนิคแรกมาคูณกับเทคนิคที่ 2 แล้วก็จับคูณกัน 6. Sin cos tan คือการหาค่า sin cos tan 30องศาโดยใช้เพียงมือซ้าย สามารถย้อนกลับไปดูได้ว่ามันหาได้ยังไง 7. ตรีโกณมิติคือทฤษฎีเกี่ยวกับพวกสามเหลี่ยมมุมฉาก สามารถย้อนกลับไปดูได้ 8. ค่าของตัวเลขทางคณิตศาสตร์ที่สำคัญมีอะไรบ้าง 9. พหุนามและเศษส่วนของพหุนามมันเป็นยังไง สามารถย้อนกลับไปดูได้ 10. สูตรการหาเลขยกกำลัง มีตั้งหลายสูตร สามารถย้อนกลับไปดูได้ 11. สูตรการแยกตัวประกอบที่ผมได้สอนไปว่ามันมีอะไรบ้าง 12. หน่วยการวัดความยาวก็คือมีทั้งหมด 4 หน่วยคือ เดี๋ยวว่าความยาวระบบเมตริก 2 คือระบบของไทยเรา 3 ระบบของอังกฤษ 4 คือ เทียบ ของอังกฤษแล้วก็เมตริก 13 การเปรียบเทียบมาตราส่วนที่สำคัญสำคัญมันเป็นอย่างบ้าง สามารถย้อนมาดูได้ 14 สูตรการหาพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมคลิปที่แล้วเอง และ 15 สูตรการหาปริมาตรของรูปทรงเลขาคณิตต่างๆที่บวกด้วย2ไปในเมื่อกี้ โอเค ก็ ทั้ง 15 EP นี้สามารถย้อนกลับไปดูได้ ถ้าใครยังจำไม่ได้นะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามช่อง snook kids และใครดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกผมยังคลิปอื่นอีกที่น่าสนใจอีกในช่อง snook kids วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามไว้เจอกันข้างหน้าครับ สวัสดีครับ